ได้เวลาป้อนอาหารกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petty Pet Family นะคะ วันนี้เราพามาส่องนกหงส์หยกกันนะคะ คู่นี้นะคะกำลังมีลูกเต็มรังเลยนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ตอนนี้เขากำลังป้อนลูกเขาเป็นช่วงเวลาเย็นๆนะคะ ประมาณห้า ห้าโมงนะคะ เขาก็มาป้อนลูกๆกันนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ พ่อแม่เขามาดูข้างในกันหน่อยนะคะ ก็จะมีทั้งลูกของเขานะคะ แล้วก็ลูกฝากนะคะ ตัวเหลืองๆตาแดงๆเนี่ยคือลูกฝากทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวเขียวก็เป็นลูกฝากนะคะ ถ้าเป็นตัวลูกของเขาจริงๆจะเป็นนี่เปิดไฟให้นิดนึงสีฟ้านะคะ ตัวสีฟ้านะ ไม่เหมือนพ่อเลยนะคะ รอบนี้กรงที่มันเอ่อรองรังหายไปก็เพราะว่าเขาถีบเขาเตะเอาออกไปหมดเลยนะคะ ก็คือพ่อแม่เขาเขี่ยออกนะอ่าเป็นช่วงเวลากำลังกินข้าวเย็นนะคะ เด็กๆกำลังรอคุณพ่อคุณแม่กินข้าวเย็นกันอยู่นะคะ รอกันใจจดใจจ่ออยู่ตรงปากรังเลยนะนะคะใครชอบเด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ